สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยิ่งกว่าโรงงาน ร้านทุเรียนประกาศแจกโบนัสลูกน้อง เห็นยอดเงินแล้วอิจฉามาก จากกรณีที่มีกระแสฮือฮาว่าที่ร้านดังกล่าว ได้มีการแจกโบนัสช่วงสิ้นปีให้กับลูกน้องในร้านทุกคนคนละ 5 เดือน บวกกับเงินอีก 50,000 บาท ต่อมานายทรงศักดิ์ จันทร์คล้าย อายุ 40 ปี และนางสาวอภิชญาพร พรหมเนตร อายุ 39 ปี เจ้าของแผงทุเรียนกล่าวว่า ปีนี้แจกโบนัสให้กับลูกน้อง 5 เดือน และบวกเงินพิเศษอีก 50,000 บาทจริง เพราะลูกน้องเหนื่อยกันมาทั้งปี บางคนอาจจะมองว่าทำงานในร้านทุเรียนเงินอาจจะได้ไม่มาก ตนอยากให้หลายๆ คนมองว่าไม่จำเป็นต้องทำงานบริษัทใหญ่ๆ จึงจะมีโบนัส ร้านเล็กๆ อย่างตนก็สามารถแจกโบนัสให้ลูกน้องได้เหมือนกัน และแจกมาทุกปี ปีที่แล้วก็แจกโบนัสให้ลูกน้อง 5 เดือน บวกเงินอีก 30,000 บาท พอเข้าสู่ฤดูของทุเรียนทางร้านของตนก็จะคืนกำไรให้ลูกค้า ขายทุเรียนในราคาลูกละ 5 บาทแน่นอน ส่วนปีนี้แจกเงินเพิ่มเนื่องจากปีนี้ทางร้านได้กำไร จากการขายทุเรียนออนไลน์และขายหน้าร้านเกินเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ จึงอยากให้ลูกน้องที่ร้านได้โบนัส และมีเงินเที่ยวปีใหม่หลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งปี ด้านนายธนาคมอายุ 22 ปีเล่าว่า มาทำงานปีนี้เป็นปีแรกเพราะช่วงโควิด-19 ตกงาน เลยตัดสินใจมาสมัครงานที่นี่ ทำปีแรกก็ได้โบนัสเลย ทำให้รู้สึกดีใจมากๆ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ